อะไร อะไรคราวนี้น่ะ ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ ฮะ
เอาพี่คิงไปแล้วเฮ้ย
พี่ขิงไปแล้วเร็ว โอ้ย
พาแลนขึ้นตลก
โอ้ย ดูตูดดูตูด ห้องพักปีใหม่มีชั้นดาดฟ้าด้วยแหละค่ะ ว้าว ว้าวว้าวดูดูดู อู้ บรรยากาศดีมากๆเลย
แม่หลังนั่งโต๊ะ
นะน้องต๊ก
แม่หลังนั่งโต๊ะ แม่หลังนั่งโต๊ะ
นี่คือบรรยากาศ บนห้องพักของ
แม่ปอดแน่
ปีใหม่ค่ะ
หายปอดแน่
ปีใหม่เล่นฟองกับคุณพ่อค่ะ นี่อยู่ภูทับเบิกค่ะตอนนี้ตะวันกำลังตกดิน ตะเวนกำลังตกดิน สวยมาก
นี่นี่
ระหว่างรอกับข้าวค่ะพ่อกับลูกเขาเล่นกัน พี่ขิงหนาวไหมบนภูทับเบิกหนาวไหมพี่ขิง หนาวไหมหนาวอากาศดีมากเลย
อากาศเย็นมากเลย
อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วปีใหม่จะไปลุยที่ไหนเนี่ย จะไปลุยที่ ทับเบิกเหรอคะ เอา Good morning ก่อน
กูดีดี
Good morning ค่ะมาดูบรรยากาศห้องพักปีใหม่ค่ะเช้านี้ นี่ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ว้าวว้าว วันนี้ปีใหม่จะไปไหนบ้าง ปีใหม่จะไปไหนบ้าง
วัดป่า
เที่ยว
ไปวัดป่าภูทับเบิกค่ะ
เที่ยวเที่ยวค่ะ
อืม เมื่อคืนนี้หลับดีไหม
จะแบบดี
โอ้โหเก่งมากเลย
แบบดี
หลับดีมากเลยเหรอ
เที่ยวแบบดีนึง นึง
ตอนนี้ปีใหม่มาถึง วัดป่าภูทับเบิกแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
จะเดินขึ้นภู
Let's go หรือยัง Go go ปีใหม่หนูย่านโอ้มีรูปปั้นเยอะแยะเลยค่ะ ไปตามปีใหม่ไปดูโอเค ไปดูรูปปั้นค่ะ
เว้ย
โอ้ โอ้ไปดูสิน่ะ เป็นเพื่อนเป็นพญานาคเหรอลูก หรือว่ายังไง ว้าว เดี๋ยวแม่ดูก่อน โอ้โอ้เพิ่นเป็นพญานาคจริงๆด้วยค่ะหุ่นหุ่นปั้นรูปพญานาค ไม่รู้ว่าเป็นพญาศรีสุโธ กับ แม่ศรีปทุมมาหรือเปล่านะเนี่ย โอเค
ปีใหม่ โอเคค่ะ หนูพาเพื่อนๆเดินไปดูแล้ว ไปกันเลยค่ะ
โอ้มีรูปนักรบด้วย จ้า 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 เห็นอะไรลูก เห็น พี่ใหม่ส่องดูอะไรเดี๋ยวแม่ดูบ้าง ว้าว ดู เป็นรูปพญานาคค่ะ เอาส่องใหญ่เลยส่องใหญ่เลย
เอาหัวออกบ่ได้เด้อบัดนี้
พี่ใหม่ดูอะไร ปะไปเดี๋ยวพ่อหาเราไม่เจอปะขึ้นไปดูวัดปะ <laughs> อ๋อวิ่งวิ่งค่ะ ทางชันมาก
วิ่ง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 
ดูดูคนเก่ง จะได้สักกี่น้ำเดี๋ยวพ่อเจ้าอยู่ไหนเนี่ย ไหวไหม
อุ้มแน่แบบที่ว่า
<laughs> เครื่องแรงมากเลยค่ะ <laughs> รอสักครู่รอสักครู่ <laughs> โอ้เพิ่นกำลังก่อสร้างสวยมากเลยค่ะเนี่ย งามหลายงามหลาย ปีใหม่หลบรถหน่อยลูกหลบรถเร็ว โอ้ย โอ้ยสวยสวยจังเลยเห็น โอ้ยใจ <laughs> ใจ ปีใหม่บอกใจ อืมขาไกล
เอาเอาเอาเริ่มติดขัดติดขัดแล้ว
ไป เหนื่อยแล้วนะ โอ้ยไปดูเยอะแยะเลยเออมีช้างด้วย
ใช่นะเพื่อนอหย่างวะ
อืม
ฮีลาบ่บ่แม่น มันเป็นสัตว์ในอันหิมพานต์ตัวนี้
อืม อะไร
อหย่างนี้
อะไรคราวนี้น่ะตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ ฮะ
เอาพี่คิงไปแล้วเฮ้ย
พี่ขิงไปแล้วเร็ว
เฮ้ย
โอ้ย
พาแลนคือตาลุกโด
โอ้ย ดูตูดดูตูด โอ้มีสัตว์เยอะแยะเลยค่ะ อันไหนม้าน่ะ เอาม้านิลมังกรนั่นนี่
ได้
ม้านิลมังกร
หมา
เออ มีตัวอะไรบ้างอันนี้นกนกหัสดีลิง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ ไป จ้า ไปเดินไปเรื่อยๆลูกข้างหน้าเยอะแยะเลยไป อ่าอ่า
พ่อตาเจ็บ มันดม พ่อเจ็บ เป็นนี่
อ่า ไหวไหม
พี่ใหม่วิ่ง
ปีใหม่ไหวไหม
พี่ใหม่วิ่งวิ่งที่ไหน
ไป นี่ ปีใหม่มาถึงบริเวณวัดแล้ว อลังการงานสร้าง
ขึ้นมาก็แย่แล้ว
เหนื่อย นี่บริเวณวัดป่าภูทับเบิกค่ะสวยมากเลย ไปแล้วไปแล้ว สวยไหม มีรูปปั้นต่างๆด้วย สวยงาม ว้าว งามแท้งามว้า ตอนนี้ปีใหม่เดินรอบเจดีย์ใหญ่แล้วนะคะดู นา สวยมากเลย สวยงาม มากๆ
อ๋อเล่นน้ำจะได้ลูกเล่นมาได้
ปีใหม่จะกลับลงไปแล้วค่ะ บริเวณด้านในวิหาร
นั่งลงนั่งลงกินไหมกินไหม นั่งลงมาลูกมา เฮ็ดเฮ็ดคือพ่อนี่เบิ่งเบิ่งนั่งนั่งคือพ่อ
อุ้ยอุ้ยดูดูดู อุ้ยดูดู
เก่งลูกเก่งเก่ง
น้องใช้ตังค์โอ้เก่งจังเลย
สาธุ
โอ้สาธุ
ใส่อีกใส่อีก
อุ้ย มีตังค์อีกด้วย มีตังค์อีกด้วย อย่าเสียงดัง นี่มาอย่าเสียงดัง นี่มามีตังค์ด้วยเลย โอ้ยเก่งจังเลย ไม่
โมเดล
หมดแล้ว
ตังหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว
พอแล้วลูกพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงนี้ขากลับค่ะ ดูดูจะมีบรรยากาศของหมอกเย็นๆลอยพัดผ่านมา อากาศดีมากๆอันนี้เป็นปีใหม่จะกลับแล้วค่ะ ปีใหม่กับพ่อเจ้าจะกลับแล้ว เส้นทางระหว่างตัวเจดีย์ลงมาหาที่จอดรถสวยมาก กำลังก่อสร้างอีกเยอะแยะเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ปีใหม่ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ บ๊ายบายก่อน ปีใหม่จะนอนแล้วนะบ๊ายบายค่ะเจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาดูว่าปีใหม่จะไปเที่ยวไหน พรุ่งนี้ปีใหม่จะไปเที่ยวไหนคะ
ไปหาพ่อจ้อย
ไปหาพ่อจ้อยอ้าวงั้นงั้นวันนี้ปีใหม่ขอตัวนอนก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บาย หลับแล้วเหรอ
หาได้
อ่าเข้าใจโอเค โอเคค่ะ